สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดำสุรินทร์ดัมซิ่งดินด่วนครับผม เฮ้ย รถดัมซิ่งดินด่วนแหมโอ้มี2ช่องนะครับ อีกช่องหนึ่งคอมเมนต์ได้ อีกช่องหนึ่งคอมเมนต์ไม่ได้นะครับ ช่องรถดำสุรินทร์ดัมซิ่งดินด่วนจะคอมเมนต์ได้ครับ ส่วนช่องรถดัมซิ่งดินด่วนจะคอมเมนต์ไม่ได้นะครับ วันนี้เอา เจ้ายักษ์มา ตกแต่งนะครับ ก็จะมีราวไฟบังฝุ่นท่อนะครับ แล้วก็จะ ย้ายแบตนะครับ ไปไว้ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ถังลม ด้านล่างจะย้ายขึ้นมาข้างบนตรงนี้นะครับ เรียงเป็น3ก็แล้วก็จะวางท่อ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์จารย์น็อตหน่อย เขาเอารถมาทำอะไร ช่างเจก็ งานเยอะครับ งานเยอะมาก
คนละสี่ได้ไหมโอ้คนละ คนละสอง
ออสเอารถมาทำอะไร
ฮะ
เอารถมาทำอะไร
อ๋อรถ
ฮะ
ท่อมันดังแต่ท่อล้อไม่หมุนอ่ะ
ดังแต่ท่อล้อไม่หมุน
ใช่
ก็เลยเอา ท่อออก
เอาท่อ
ใส่ท่อไปอีก
ใส่ท่อไปอีก
อ้าว
ให้ล้อมันหมุน
โอ้ยังไงงง <laughs> โอ้ป้อนกันโอ้ ไม่มีมือป่ะ
ฮะนี่
อ๋อ
มือไม่ว่างไง
มือว่างทำอะไร
ดูอ่ะ
โอ้นี่คือ เอา เขาเรียกอะไรได้เหรอเรียกอะไรนะ
ได้ ได้ครับ
สายสิญจน์เหรอ
ฝ้าย
ฮะ
ฝ้ายผูกแขน
ได้ผูกแขน
ฝ้าย
ฝ้าย
ล่าวคืนฝ้าย
ฝาย
ฝ้าย
ฝายน้ำล้น
ฝ้าย
ฝาย
ฝ้าย
ฝาย
ฝ้าย
<laughs> อันนี้คือจะผูกทั้งบุรีรัมย์เลยใช่ไหมนี่ ฮะ
อ๋อครับใช่ทั้งบุรีรัมย์เลยครับผม
ฮะ เอาผูกทั้งบ้านกรวดเลยเหรอ
ครับ
โอ้ครบยัง
ยัง
อีกกี่ปี
ก็กะว่าอีกประมาณสัก
ฮะ ก็ผูกหมดบ้านกรวดก็รวยพอดี
ครับผม
ใช่
ครับตอนนี้ได้ประมาณ 20,000 แล้วครับ
เท่าไหร่ละ 20,000
ครับ 20,000 แล้ว ก็เลย
ไม่ต้องทำมาหากินแล้วเดินผูกแขนก็พอแล้ว
ครับก็เหลือประมาณอีกสัก10,000ก็พอดี ครับไปถึงก็ไม่ต้องทำอะไรครับ
ฮะ ตั้งตัวได้เลยนะนี่
ตั้งตัวได้เลย
ผูกแค่แขนก็ตั้งตัวได้เลยไม่ต้องไป <laughs> รับจ้างขับรถแมคโครหรอก
พี่วุฒิไม่ทำเหมือนผมนี่บอก
ฮะ เนาะเขาท่าดีเนาะ
เอา
รู้จักใครก็เดินไปเลย
โบอยู่ตรงไหนรถอยู่ตรงไหนป่าตรงไหนผมไปหมดเลย
ขับรถไปเลย
ผม
รู้จักใครก็ไปหมดเลยได้100 200ก็เอา
มี มีครั้งเดียวมีคนเดียวที่ทำแบบนี้
ประหยัดดีเนาะ
เอาผมแต่ง ก็ผมแต่งผมไม่ได้อยู่นี่หรอกผมแต่งเสร็จผมก็ไปนู่นไง
โอ้
ก็ถึงคราวถึงคราว
ออดว่าหมดนี่รวยพอดีเลยว่ะ
นะใช่ไหม
<laughs> เออ
ก็อะไรนะ สองอันก็สองอัน1,000ก็ได้สองอัน 500ก็ได้
เออ
ก็อันนี้ก็ได้มาจาก40แล้ว1,500
เสียศูนย์ 1,500
ครับ
โอ้เสียศูนย์สุดจัดเลย
ของ
เสียตินได้เท่าไหร่
สตินได้1,100
1,100
ของเซเบีย
เสียเบียร์เท่าไหร่200
200ของตะดม
ตะดม
500
520 บาท
520อีก
มี20อีก
โอ้ตะตุง
เขาบอก ตะตุง 500น้องมิ่ง500
ตะตุง500 น้องมิ่ง500ตะมิมล่ะ
ตามิมรอโอน
โอ้รอโอน <laughs>
<laughs> รอโอนอยู่ ชายใหญ่1,100
ชายใหญ่ 1,000 โอ้
ใครวะ
ใครอีก
ดินดวนอีก1,100
เออ
เลือกาดจ
ใครอีก กาดจง
งบอกจะตามไปนู่นเลย
โอ้
ใครอีกอ่ะ
ท็อปแท็บ 2,000
ใครอีกท็อปแท็บเท่าไหร่
ท็อปแท็บ 2,000บักดินอีก1,000
2,000 โอ้ ฮะ
ดินทรัพย์สินทองอีก 1,000
โอ้เสียดินทรัพย์สินเมีย
ใช่
เออ ใครอีก
แม่ยายอีก5,000
โอ้ได้เยอะแล้วนี่
แม่ยาย5,000
โอ้เกือบจะตั้งตัวได้แล้วนี่
แล้วก็ป้ากับลุงอีกคนละ1,000
ใคร
ป้า1,000
อ๋อ
ลุงอีก 1,000ลุงป้าทางนี้
นี่จะไปบ้านจะรวยไหม
ไปก็ต้องไปลาทีมงานตัวหนึ่งอยู่นู่น
อ๋อโอ้ไป
พี่อ้ามอีกเลือกพี่อ้ามโออีกไอ้ทองอีก
นู่นไปอ้ามอีก เอ้ย
เฮ้ย
รวยรวยรวย
อย่าเปล่งแต่ร้องอีก
เออ รวยงานนี้รวย
แล้วใครวะ
เออ
นี่เรือเขาน่าเจริญอีกนี่
โอ้จะไปหาหน้าจะรวย
เจ๊พึ่งอีกไป นี่ทัตสาไม่ติดงานศพอยู่ที่ขอนแก่นนี่เสร็จ
ใครอีก เสร็จเลยเสร็จเสร็จ
บุญรอดดำทิน
โอ
นี่หาปลาชาติยังไม่เจอนี่
้ ชาติเจริญทรัพย์อีก
ชาติเจริญทรัพย์
โอ
นี่กลับไป้นี่ตะนวมตะนกไปหมด
โห เก็บหมดเลยไม่เหลือ
เก็บหมดเลยใครไม่มีโคบ้านกรดเก็บหมดเลยนี่ต่อไปนี่เดี๋ยว้ให้ช่างเจทำเสร็จก่อนนี่ยังไม่ถึงคิว
โอ โอ้นี่คิวช่างเจด้วย
ไม่มีคิวช่างเจอีก้
โอ
ไม่เหลือ
ยช่างเจโดน <laughs> ช่างเจโดนแล้วงานนี้ทำท่อฟรี
โดนหมดอ่ะ
ใครรู้จักจารย์อ็อตโดนหมดเนี่ย
ครับ โอ้ยกูไม่น่ารู้จักมาเลยเว้ย
ใครรู้จักจารย์อ๊อต
กูไม่น่ารู้จักมาเลย
พี่วุฒิเดี๋ยวพี่วุฒิหนีก่อนนะ
แล้วเสียตินว่าไงเสียตินว่าไง
อ๋อเสร็จตินลงคลิปแล้ว
แกว่าไงบ้างอะ
แกก็อวยพร
อวยพรว่าอะไร
ก็ให้ทำมา หากินกัน ให้ร่ำรวยร่ำรวยสร้างฐานะเป็นของตัวเอง
โอ้ โอ้ครูเอล่ะ
สู้ๆสู้ๆนั่นละถอยทีถอยใจกัน
ครู เอล่ะ
ก็เหมือนกันนั่นแหละ
โอ้
FC บอกว่าผมรอคลิปนี้มานานแล้ว
โอ้เหรอ แล้วนี่ก็จะ ไปหาตาจรวยเสร็จก็ไปบ้านจรวย
ใช่ ทำท่อเสร็จก็ไปหาตาจรุย ไปหาตาจรุยเสร็จก็
เสียสาล่ะ
แกไปนู่นไปขอนแก่น
โอ
งานศพ้
ใครอีกวะ คิดก่อนนะใครอีกบ้านจรวยอ่ะ ไปบ้านกรวดนะ
บ้านกล้วยบอก
เออ
ตีนี่มาผูกกันตรงนี้แหละตีน่ะ
ตีไหน
ตีสายมันกับวุ้นเส้นน่ะก็เนี่ยมาเจอกันตรงข้าวหลามมาแหละกับผมอยู่ตรงนี้เมื่อวานเห็นเขาไลฟ์สดออกมาเลย
อ๋อ
เห็นพี่วุฒิด้วยแต่พี่วุฒิไม่จอด
ช่างเอียวอ่ะ
ช่างเอียบไม่เห็นเลยผ่านหน้าบ้าน2 วันแล้วไม่เห็น
นะ อ๋อ
รู้ไปทางไหน
พี่วุฒิไม่จอด เมื่อวานพี่วุฒิไม่จอด
พี่วุฒิไม่เห็น
ก็รีบรีบ
ยีรีบอะไรเห็นเบี่ยงซ้ายนิดนึงแล้วก็
<laughs> เมื่อ
วันนั้นผมจอดรอยเต้ยไอเต้ยมันไปซื้อส้มตำ
วานก็ไปซื้อข้าวหลามอยู่
จอดรอมันจะเข้าซอยบ้านญาติบ้านยาย
เสียตินเคลียร์เงินให้หมดยัง
หมดแล้ว
เท่าไหร่ทั้งหมด ฮะ
50,000 กว่า
โอ้อันนี้คือแบบ รวมเลยเหรอ
รวมตั้งแต่ปีที่แล้ว
ตั้งแต่ปีที่แล้วมา
ทำงานปีหนึ่งได้50,000 กว่าบาท
โอ
ก็หัก้จากค่าใช้จ่ายเบิกล่วงหน้าเบิกส่งให้ลูกอะไรบ้าง ทำรถบ้างทำนู่นทำนี่
เหลือ 50,000
เหลือ 50,000 กว่าถ้าไม่ได้ทำอะไรก็เป็นแสนครับ
โอ้นี่ถ้าเบิกไปใช้หมดก็ไม่เหลือ
ใช่
อันนี้คือเราแบบทำเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เบิกทีเดียว
ก็อันนี้ก็เบิกใช้ก็ครั้งละพัน ใช้เองครั้งละพันบ้าง
เบิกมาแต่งเมียใช่ไหม เบิกมาแต่งเมีย
ไม่ไอเงินนี่ไม่ได้เบิกเงินคิดเงินเคลียร์เลย
อ๋อนี่เคลียร์แล้วได้50,000ตอนนี้เงินอยู่ในกระเป๋า50,000
50,000 กว่าบาท ไม่ใช่เอาไปแต่งเมียแล้ว
อ๋อไปแต่งเมียแล้วโอ
ก็เขาโอนเข้าบัญชีตั้งแต่งานเลี้ยงอะไร
้ อ๋อ
ก็จะเลี้ยงเขาโอนเข้าไปแล้ว50,000 กว่า นั่นแหละเงินผมไม่แค่นั้นแหละ แล้วผมก็หอบเงินนี้ไปแต่งเมีย
อ๋อ
มีอยู่50,000 กว่า
อันนี้ก็คือแต่งเมียด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง
ก็ซื้อแหวน
อ๋อซื้อแหวนเท่าไหร่นะ
หมดไป
ไหนดูแหวนหน่อย
ละ 3,000 กว่า 3,900
โอ้
วงละ 3,900
สลึงหนึ่ง เอ้ย50 ตังค์
ครึ่งสลึง
ครึ่งสลึง
ใช่
นายออสอ่ะมีแหวนไหมนี่นะ
ผมต้องไปเปลี่ยน
โอ
อันนี้ใหญ่ที่สุดในร้านแล้ว
้ อันนี้ใหญ่ที่สุด โอ้
ครึ่งสลึงใหญ่ที่สุดในร้านแล้ว
อ๋อ
ผมว่าจะเลือกใหม่มันไม่มีมันมีวงเดียว
แล้ว สร้อยคอ
แต่เขาไม่มี
สร้อยคอไม่มี
ไอ้ 10,000นี่คือซื้อแหวนไปแล้ว
ตอนนี้มี ไอ้ที่เอาไปแต่งเมียนี่เงินอยู่ไหนแล้วตอนนี้
ก็อยู่กับ
อยู่กับแม่ยายเหรอ
ใช่
ให้เขาหมดเลยเขาให้มาคืนไหม
เอาก็วางให้ เขาให้มาคืนก็เขาผูกคืน 5,000
อ๋อเขาผูกคืน 5,000
แม่ผูกมาให้ 5,000
โอ้
ตายคนละพันก็เป็น7,000
โอ้โอ้คุ้มอยู่ลูกสาวมาอยู่นี่2 ปีได้50,000เนาะ
ปีเดียว
โหปีเดียวเหรอ <laughs> เออ ปีหนึ่งเหรอ
ปีหนึ่งเลยเนาะ
เออลูกสา
มาเดือนตุลา
วมาอยู่กับจารย์อ็อต1 ปี ได้เงินกลับไป50,000แจ๋วแจ๋ว
ได้ลูกเคยไปช่วยทำงานอีก
เออได้ลูกเขยขยันด้วยนะ
ว่างๆไม่ไปหาผม
อนาคตอาจจะเป็นเถ้าแก่แมคโครได้นี่เนาะ
ก็ไม่ทิ้งอยู่แล้ว
ใช่ไหม
ก็มันเราทำมาด้านนี้แล้วเนาะ
เออ
มันจะทิ้งได้ยังไง
เรารู้หมดแล้วว่ายังไงยังไงเนาะ
มันเคยผมเคยนะผมเคยทิ้งไปแล้ว
อ๋อ
หลายรอบแล้ว
อืม
ทิ้งจากการขับแมคโครเลย
อืม
สุดท้ายมันก็กลับมาเหมือนเดิม
ใช่ไหม
หนีไม่พ้น
แสดงว่าเราหนีไม่พ้นอาชีพนี้
ใช่ใช่หนีไม่พ้น
อืม
เคยไปทำโลโครงหลังคาทำก่อสร้าง พอไปนั่งไปทำก่อสร้างกันยืนดูแต่แมคโคร
เออ
งานไปทำดูแต่แมคโครใจมันไปหาแมคโครแล้ว
อ๋อ เออ
บางทีเห็นเขาทำงานเกะกะกะ มันขวางหูขวางตาอยากไปขับเองเนี่ย
อืม
บางทีเราทำงานไซต์ก่อสร้างใช่ไหมในไซต์ก่อสร้างมันก็ต้องทำรวมกับพวกรถแมคโครอ่ะ
อืมเอา
อย่างขุดหลุมตอหม้อขุดหลุมพื้นที่อะไรเงี้ย
เสี่ยตินเขาจะหาคนขับอีกคนหนึ่งใช่เหรอ
หาแล้ว
ได้ยัง
ผมก็ไม่ทราบ แต่ได้ชูมาแล้วใช่ไหมล่ะ
อ๋อไอชูได้มาแล้ว
ไอชูถ้าไอชูไม่ไปไอเล้าก็ไม่ไป เพราะไอชูไอเล้ามันรุ่นเดียวกัน
อ๋อ อ๋อคือจะฝึกไอ้เหลาด้วย
ใช่
ก็ให้เหลามาอยู่ด้วย
ใช่
อืม
แต่ถ้าไอเล้ามันลด40ได้หน่อยมันก็โอเคไอ้นี่นะ ผมดูไปแล้วโอ้โหมัน
<laughs> ไอ้เหลากิน40จนแก่แล้ว
หน้าแบบโอ้โหไปนู่นแล้ว40กว่าแล้วอ่ะ
โอ้หน้าไป60แล้ว
ผมเห็นหน้าแล้วคิดถึงพ่อมันเลย
อืม แต่ถ้ามันขยันมันไม่กิน40เยอะมันก็โอเคอยู่
ก็กินได้เวลาเลิกงาน
กินได้หลังเลิกงานเออแต่ว่า
ใช่ แต่ถ้าจะให้มันหักดิบผมว่าตายนั่นน่ะ
เออก็ค่อยลดเนาะ
นั่นแหละ กลางวันก็ให้ทำงานปกติแต่ตอนเย็นก็ทิ้งพอถึงเวลามันจะรู้เองแหละ
เออ เออใช่ มันจะกินข้าวไม่ได้เลยนะ
นั่นแหละ
ถ้าไม่กินไอ้40ไปเนี่ย
ก็ รอดูเขา คนขับโอ้ยจะคนขับจะรับจะมาหาเสตินเยอะ
แต่ว่ายังไม่รับ
ผมก็ไม่รู้ละแกก็ต้องดูคนด้วยแหละ
เออ ออสนู่นไปดูท่อเจ้ายักษ์ดิไปนู่นนู่นนู่น
ยังไม่เสร็จ
นู่นนี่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 เออเอ็งว่าอันไหนอ่ะ
นี่นะ อันนี้เลย
ฮะเออ
เฮ้ย โอ้อันนี้ทอระบาย
นี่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 อันนี้ เอาไปเทียบดูเอาไปเทียบดูสิ
จะบ้ากะละมัง จะบ้ากะละมัง
จริง
รถเทอร์โบใส่ท่อเปรตนี่นะ
เออเทอร์โบเปรตเนาะ
ความ
เปรตปูเปรตปูนี่
มันใช่ไหม
ใช่
มาช่างเจ
มันไม่ติด
ฮะ พี่สายกาวมันไม่ถึงหรือเปล่า
ใส่กราว
อืม ติดไหม
เดี๋ยวขูดสีก่อนน่าจะติดสีนั่นแหละ
เออสายกราวนี่แหละ กาวติดสีนี่แหละ
ใส่ดิน
โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ bye bye นะครับ สวัสดีครับ